สวัสดีครับ พบกับช่อง The Scoreboard สกอร์พารวยนะครับ ก่อนอื่นก็มาสรุปผลของเมื่อวานเนาะ ก็ วี ไอ พี เน่าไปอีกแล้วนะครับ ยิง หนึ่ง ประตูตอน นาทีที่ หกสิบ กว่าเนาะราคายังไม่ได้นะครับ แล้วก็เงียบเลย นะส่วนตัวแถมอื่นๆก็สูงแรกไปนะครับ มีฟรีอยู่คู่เดียว นะครับ ส่วนวันนี้จะเป็นคู่ไหนบ้างเดี๋ยวไปดูกันครับ สำหรับวันนี้นะครับก็เลือกมาให้ทั้งหมด หก คู่ไล่เรียงไปตามเวลานะครับ ส่วน วี ไอ พี อยู่ที่ สี่ ทุ่มเป็นฟุตบอล เอฟ เอ คัพนะครับ นักบุญเซาท์แฮมป์ตัน รับการมาเยือนของแบล็กพูลเนาะได้เล่นในบ้านก็ ชื่อชั้นต่างกันก็คาดว่า เซาท์แฮมป์ตันน่าจะผ่านไปได้นะครับ ก็น่าจะมีประตูในครึ่งแรกด้วยนะครับ โอเค สำหรับในกลุ่มนะครับก็สรุปผลไปตามนี้เนาะก็คือจะมีทางท่านอื่นๆนะครับที่เก่งๆในกลุ่มให้ทัศนะไว้ด้วยนะครับ ก็อันนี้เข้ากลุ่มเนี่ยฟรีนะครับไม่มีรายวันรายเดือนรายปี ไม่มีบังคับใช้เว็บไซต์นะครับ ก็จะมี ทัศนะแบบนี้นะครับตามเฉพาะในตารางนี่ก็บวกกันยับยับนะครับ โอเคสำหรับท่านที่สนใจนะครับจะเข้ากลุ่มฟุตบอลมหาสนุก วี สาม นะครับ ก็ เดี๋ยวดูได้ตามหมายเลข ไอ ดี นี้เนาะ นะครับ ก็เป็นหมายเลขนี้เลยนะครับ แอดไปคุยกับทางแอดมินได้เลยนะครับ แจ้งว่ามาจากตอตีหรือว่ามาจากช่อง The Scoreboard ก็ได้นะครับ ก็จะได้เข้ากลุ่มรับทัศนะกันฟรีๆนะครับ เข้ามาร่วมพูดคุยร่วมสนุกกันในกิจกรรมของฟุตบอลมหาสนุกนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็คงลาไปก่อนเท่านี้นะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีเงินใช้ครับ สวัสดีครับ